สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะคุณครูสวงนะคะจะมาสอนเกี่ยวกับกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ ที่เกี่ยวกับหน่วยบ้านแสนสุขนะคะครูต้อยได้ให้ความรู้กับนักเรียนไปแล้วนะคะครูสวงก็จะมา สาธิตการทำบ้านนะคะ ที่คุณครูให้อุปกรณ์นักเรียนไปนะคะ ก็มีสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะ สี่เหลี่ยม สามเหลี่ยมนะคะ วงกลมนะคะ แล้วก็สี่เหลี่ยมน้อย อย่าลืมที่สำคัญคือกาวนะคะ มาเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ว่า บ้านของเราจะเป็นรูปร่างลักษณะแบบไหนนะคะ ใบงานที่คุณครูให้นักเรียนไปนะคะ อันนี้สมมติของครูมีใบงานนะคะ คุณครูก็วางใบงานไว้นะคะ ก็ เริ่มก่อนอื่นก็ต้องมีตัวบ้านถูกไหมลูกนะคะ เอาบ้านขึ้นมาเลย บ้านก็คือบ้านที่มีสี่เหลี่ยมไว้ก่อนนะคะ สี่เหลี่ยมเราจะทากาวนะคะ ทากาวให้เรียบร้อย นะคะ ทากาว ติดกาวให้เรียบร้อยเลยนะคะ กาวเราจะมีหลายอย่าง จะเอากาวแท่งก็ได้ หรือเอาใช้ทาแบบมือก็ได้นะคะ เราก็มาวางไว้เลย ทำเป็นตัวบ้านนะคะ เราได้ตัวบ้านแล้วนะลูก เห็นไหม ใครได้อย่างคุณครูแล้วคะ เราทำไปด้วยกันเลยนะคะ เตรียมอุปกรณ์ขึ้นมาเลย ทำเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ ทำไปเลยนะคะ ต่อไป บ้านแล้วต้องมีอะไรคะ หลังคา หลังคาเราก็เอาสามเหลี่ยมนะคะ ขึ้นมานะคะ เอาสามเหลี่ยมขึ้นมา ทากาวเหมือนเดิมลูกนะคะ ทำตามคุณครูไปเลยนะคะ เอาขึ้นมาพร้อมกันเลย หยิบมาเลยนะคะ ใครที่คุณครูให้งานไปแล้วนะคะ ทำเลยนะคะ ทากาวนะคะ เราได้กาวแล้วนะคะ เราเอาไปติดตรงไหนเอ่ย ไปติดตรงข้างบนนะคะ ข้างบนตัวบ้าน เพื่อจะทำเป็นหลังคาบ้านนะคะ แม่คุณครูเสร็จแล้วค่ะ ทำเป็นหลังคาบ้านแล้ว ทำเป็นตัวบ้านแล้วนะคะ ต่อไป เรายังมีอยู่ สี่เหลี่ยมน้อยใช่ไหมคะ สี่เหลี่ยมน้อยเราจะทำอะไรเอ่ย บ้านมันต้องมีประตูถูกไหมลูก นะคะ เราก็เอา สี่เหลี่ยมน้อยทากาวนะคะ ทากาว ติดตรงไหน เราจะติดประตูอยู่ตรงไหน เอาตรงนี้ก็แล้วกันนะคะ ประตูบ้าน เห็นไหมคะ นักเรียนเห็นไหมเอ่ย นะคะ คุณครูก็ใส่ประตูแล้ว แต่ทีนี้บ้าน กลางวันหรือกลางคืน เรายังเหลือกลมๆอยู่ คุณครูก็มีสีแดงถูกไหมคะ บางคนอาจจะมีสีเหลืองนะคะ คุณครูของคุณครูมีสีแดง คุณครูก็ทาสีแดงไป ติดสีแดงไปทากาวนะคะ ทากาว ทากาวเสร็จแล้ว พระอาทิตย์ขึ้น เป๊ะ นะคะติดแล้ว บ้านของคุณครูก็ เสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ เด็กๆทำได้ไหมคะ ทำได้แล้วเด็กๆอวดคุณครูด้วยนะคะส่งมาทาง ไลน์โรงเรียนนะคะคุณครูจะได้ดูว่าเอ๊ะนักเรียนทำไปถึงไหนแล้วกลุ่มเราทำสวยหรือยังทำทุกคนหรือยังนะคะ นักเรียน สัปดาห์นี้บ้านแสนสุขเราก็มีแค่นี้นะคะสัปดาห์หน้าลองมาดูนะคะว่าจะมีกิจกรรมสร้างสรรค์อะไรอีกเดี๋ยวคุณครูทัศทรวงจะมาแนะนำต่อไปนะคะสัปดาห์นี้บ๊ายบายค่ะ